จะเห็นแนวเนี้ย sideway ออกข้างอย่างเดียว ซึมบวกลบแทบจะศูนย์เลยนะครับ แม้ว่าจะมีช่วงแกว่งขึ้นไป 1,556 ก็มีช่วงตกลงมาที่ 1,542 แต่ว่าโดยรวมจะอยู่ที่ 1,545 ถึง 1,553 เพราะฉะนั้นอาทิตย์นี้เนี่ยนะครับผมมองว่า resistance ย่อยเลยนะครับ ที่เราต้องแคร์ละ เพราะตลาดมันซึมมาทั้งอาทิตย์ที่แล้วนะครับ คือแถว
อืม
1552 ถึง 1554 แค่เนี้ยใกล้ๆนะครับอันแรกเลยคือต่ำกว่านั้นอีกคือ 152 ถึง 154 ก่อนเผื่อว่ามันซึมมาถึงตรงนั้นหรือว่าไม่ถึงแล้วก็ลงเลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าอยู่ใน channel เกิน 1554 แล้วเนี่ย ตัวเลขก็ยังไม่ชัดอยู่ดีนะครับ channel ต่อไปเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ 1558 ถึง 1561 ซึ่งเป็นตัวเลขเดิมที่เราคุยกันที่อาทิตย์ที่แล้วแต่มันไม่เกิดด้วยซ้ำเวลาลงก็ไม่สามารถบอกได้ว่ามันจะลงแรงๆในทันทีนะครับ
อืม
ข้างล่างบอกได้แค่ basic support ที่ 1542 นะครับถึง 1543 ติดกันเป็น area เดียวกันเลยคือ 1538 ถึง 1540 ก็คือใกล้ๆหมดเลยแล้วก็ 1532 นะครับ คือบอกอะไรไม่ได้เลยนะครับ แต่บอกได้อันหนึ่งเซตเนี่ยแล้วก็แนวโน้มเมื่อไปดูของ pattern รายตัวแล้วเนี่ยยังไม่อยู่ในจุดที่จะบอกว่าเซตแล้วก็หุ้นเนี่ยฟันธงเป็นกำลังจะเป็นขาขึ้นไม่มีเลย เวลาลงเนี่ย support 1540 ถึง 1543 นะครับนะหรือ 1532 เนี่ยโดยหลักการใหญ่ก็ wait and see อยู่ดี คือ wait and see ยาวนานมากนะครับ อันนี้คือหลักการเซตนะ มันอาจจะมีบางช่วงที่เกิด positive และหวังผลสั้นๆ ไปดังที่เคยกล่าวมาในรอบ 3 เดือน แต่ว่าโดยหลักใหญ่เป็น wait and see นะครับ คือระยะกลางไม่ถือเลยนะครับ
ครับ
ทีนี้ยังไม่พอนะครับ ตอนนี้ระยะสั้นก็ยังเทรดยากด้วยนะครับ
อืม
นะคือสมมุติว่ามันเกิน 154 แล้วถามว่าจะไปหวัง 1558 ถึง 1561 มันก็นิดเดียวอยู่ดี นะครับ มันก็เลยไม่ได้มันก็คือขึ้นรอขายอย่างเดียวนะครับ รอขาย 2 ระดับคือ 152 ถึง 154 แล้วก็ 158 ถึง 1561 ไปดูว่าจะขายตรงนั้นซ้ำไหม ด้วยการรออัปเดตพรุ่งนี้อีกทีหนึ่ง ถ้าถึงนะ แต่ถ้าลงคือ wait and see นะครับ โดยหลักการแม้ว่าจะมี support ที่ 1540 1532 1538 1528 ก็ตามคือ wait and see อย่างไรก็ตามนะครับ มันอาจจะมีตัวบางตัวที่หลุดเล็ดลอดออกไปน่าซื้อก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์โดยรวมก็คือ wait and see นะครับ แล้วก็ขึ้นขายนะครับ ทีนี้ตัว Set 50 เนี่ยไม่ต่างกันเลยนะครับ แนวที่ sideway เนี่ยอยู่แถว support นะครับแต่ขึ้นมาไอ้95
ครับ
ถึง 957 ก็เป็น resistance ข้างล่างเนี่ยมันจะมีความชัดอยู่ข้อหนึ่งสำหรับ Set 50 ที่ใช้สำหรับสิ่งที่อ้างอิงตัวนี้นะครับ คุณเอกพิยาคือระดับ
ครับ
935 ลงมาจน 930 เนี่ย ไม่ควรขาย เผื่อว่ามันมีเด้งขึ้นมาประมาณ
อืม
สมมติจากตรงเนี้ยสมมติว่าถ้ามันไม่ลงก็แล้วไป สมมติมันลงมา 934 935 มันอาจจะเด้งมา 945 แล้วค่อยลงอีก นะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีการเด้งระดับ
ครับ
935 ลงมา 930 เนี่ย low แถว 935 ถึง 930 สมมติว่ามีการลงเนี่ยมีการดีดมา 8 ถึง 10 จุดของ Set 50 นะครับ นะเพราะฉะนั้นก็ไปลุ้นเล่น rebound จากตัวดูของ Set 50 เอาละนะครับ อย่างไรก็ตามถ้าจะพยายามตั้งรับนะครับ มันก็จะมีตัว property บางตัวนะครับนะที่มีห้างอยู่ใจกลางเมืองหรือว่ากลุ่ม transportation นะครับเกี่ยวกับน้ำบางตัวที่ลงมาจะมีหัวเก่า support ของ daily chart นะครับหรือกลุ่ม ICT บางตัวที่เป็นสามเหลี่ยมขนาดใหญ่นะครับ แต่ว่าถ้าไปดูหลักๆของ Energy เนี่ย ไม่ชัดนะครับ Energy ไม่ชัดนะดังนั้น Energy เนี่ยก็ถ้าขึ้นไปเนี่ย
ครับ อืม
22,100 นะครับถึง 22,160 ยังเป็น resistance นะครับ เหมือนเดิมเลยเหมือนอาทิตย์แล้ว แล้วก็จุดของอาทิตย์นี้เนี่ยที่น่าสนใจจะอยู่แถว 21,600 ต่ำกว่าเก่าอีก นะครับ ต่ำกว่าเก่าอีก เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆเลยก็ไปรอพรุ่งนี้อัปเดตกับผมเลยวันนี้น่าจะไม่มีอะไร
คือฟังจากคุณกีรติประมาณว่าฟันธงไม่ได้แต่ให้สันนิษฐานว่าเป็นขาลงไว้ก่อน
นะครับ
คือพูดง่ายๆก็คือเมื่อไหร่ที่
ครับ คือขาลงต่อเนื่องอ่ะ
เกิด positive แล้วค่อยเข้ามาเล่นเอาง่ายๆเลยประมาณอย่างนั้น
ใช่ เพราะว่ามันไม่เคยช้าไปแล้วถ้าเรา คำนึงถึงข้อนี้มาตั้งแต่ต้นก็ ยาวนานมามากแล้ว ยาวนานมามากแล้วนะคุณอยากจะให้ผมไปแทรกไปที่ตรงไหนก่อนไหม
ได้สั้นๆนิดเดียวครับนาที2 นาทีครับ
โอเคครับผมไปดูทองให้นะครับ เมื่อเช้าก็ยังไม่ได้ดู ตัวทองใน 45 นาที time frame เนี่ยยังเป็นกรอบที่กดลงนะครับ แม้ว่าจะอยู่แถว support ครึ่งทางแล้วแถว 1,910 ถึง 15 นะครับ แต่ถามว่าผมไปดู Daily Chart นะครับ แล้วถามว่า Daily Chart แบบเนี้ยไอหัวสองหัวเนี่ยนะครับ ที่มันกดแบบเนี้ยน่าเล่นไหมคำตอบคือการเล่น เล่นสั้นเล่นสั้นในเชิงซื้อเท่านั้นนะครับ หมายความว่าถ้าจะซื้อเล่นสั้นพูดหมาย ถ้าจะซื้อเล่นสั้นหรือหมายความว่าไม่ซื้อนั่นเองนะครับ ถามว่าเล่น short ไหม เล่น short เนี่ยก็อาจจะได้คร่าวๆนะครับ
ครับ
แล้วพอลงมาลึกๆระดับ 1,890 1,870 ก็ต้องรับกลับ เพราะฉะนั้น ช่วงต้นอาทิตย์ของทองเนี่ยอยู่ในช่วงที่รอการแกว่งออกจากกรอบใหญ่ๆมากกว่านะครับ ไม่ค่อยน่าเทรดครับ <coughs> ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นสรุปความก็คืออีกครั้งนะครับเซ็ตเนี่ย ขึ้นเนี่ยรอขายที่ 1552 154 1556 ถึงไอ้โทษ 158 ถึง 1561 ลงเนี่ย wait and see ส่วนใหญ่นะครับ แล้วรออัปเดตพรุ่งนี้มากกว่าครับ